ปุปผวรรค นทีสูตร เรื่อง อันตรายแห่งการยึดถือขันธ์ห้า ณ เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ทรงยกอุปมาให้ภิกษุทั้งหลาย เห็นโทษของการยึดถือขันธ์ห้าว่า เวลาแม่น้ำไหลลงจากภูเขา ก็จะพัดเอาหญ้า ใบไม้ ต้นไม้เป็นต้นไว้ข้างล่าง เมื่อไหลไกลด้วยกระแสอันเชี่ยวกราก ต้นเหลา หญ้าคา หญ้ามุงกระต่าย หญ้าคมบาง และต้นไม้ทั้งหลาย ก็จะต้องลู่ไปตามสายน้ำ คนที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไป หากเขายื้อเกาะต้นไม้ใบหญ้าเหล่านั้น เขาก็จะต้องหลุดลอยย่อยยับไปตามกัน ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ในธรรมของพระอริยเจ้าก็เหมือนกัน เขาเห็นคล้อยรูปว่าเป็นอัตตา เห็นอัตตาว่ามีรูป เห็นรูปในอัตตา หรือเห็นอัตตาในรูป พอรูปของเขาย่อยยับไป เขาก็ย่อยยับตาม กับเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณก็เหมือนกัน แล้วทรงให้ภิกษุทั้งหลาย ตอบคำถามในเรื่องขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ให้เห็นว่า อริยสาวกพิจารณาเห็นอย่างนี้ จึงมีจิตหลุดพ้น นทีสูตร ปุพพสูตร เรื่อง ขันธ์ห้าคือโลกธรรมประจำโลก ณ เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระองค์ไม่กล่าวขัดแย้งกับโลก แต่ชาวโลกกล่าวขัดแย้งกับพระองค์ ผู้กล่าวธรรม ไม่กล่าวขัดแย้งกับใครๆในโลก สิ่งใดบัณฑิตในโลกเห็นร่วมกันว่าไม่มี พระองค์ก็กล่าวว่าสิ่งนั้นไม่มี สิ่งใดที่บัณฑิตในโลกเห็นร่วมกันว่ามี พระองค์ก็กล่าวว่ามี สิ่งที่ว่าไม่มีนั้นคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ยั่งยืนต่อเนื่องกันไป ไม่มีการแปรปรวนเป็นอย่างอื่น สิ่งที่ว่ามีนั้นคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สรุปว่าบัณฑิตในโลกก็เห็นอย่างที่พระองค์เห็น ตรัสต่อไปว่า ในโลกมีโลกธรรมอยู่ประจำโลก ซึ่งพระองค์ได้ตรัสรู้ แล้วนำมาสั่งสอนให้เป็นที่เข้าใจได้ โลกธรรมนั้นคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อบอกแล้วสอนแล้ว คนโง่ไม่รับรู้ พระองค์ก็ช่วยเขาไม่ได้ เรื่องทรงเป็นชาวโลกที่อยู่เหนือโลก พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ดอกอุบลก็ดี ดอกปทุมก็ดี ดอกบุญทริกก็ดี เกิดในน้ำ ชูดอกอยู่พ้นน้ำ แต่น้ำไม่ซับซึมได้ฉันใด ตถาคตก็ฉันนั้น เกิดในโลก เจริญเติบโตในโลก แต่เป็นผู้ลอยอยู่เหนือโลก ไม่เกลือกกลั้วด้วยโลก จบ ปุพพสูตร เพนปิณฑสูตร เรื่อง อุปมาความไร้แก่นสารของขันธ์ห้า ณ ฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองอโยธยา พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายด้วยอุปมา ให้เห็นความไม่มีแก่นสารของขันธ์ห้าดังนี้ รูปเหมือนฟูมฟอง แม่น้ำคงคาพัดเอาฟูมฟองน้ำกลุ่มใหญ่มา เมื่อมองให้ดีจะเห็นว่า ฟูมฟองของน้ำนั้นมีแต่ความว่างเปล่า ไม่ได้มีรูปร่างอย่างแท้จริง รูปก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ไม่ว่าไกลหรือใกล้ เมื่อเพ่งพิจารณาให้ดี จะเห็นแต่ความว่างเปล่าไร้แก่นสาร เมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกในฤดูสารท ต่อมน้ำจะเกิดและดับอยู่ให้เห็น มองให้ดีก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่า เวทนาก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเวทนาประเภทไหนๆ ก็มีแต่ความว่างเปล่า เกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยไป สัญญาเหมือนพยับแดด ยามเที่ยงของเดือนสุดท้ายฤดูคิมหัน จะเห็นพยับแดดหรือเงาแดด เต้นระยิบระยับ มองให้ดีก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่า สัญญาก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสัญญาประเภทใดๆ ก็หาได้มีอยู่อย่างแท้จริงไม่ เกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยไป สังขารเหมือนต้นกล้วย คนอยากได้แก่นไม้ไปเจอต้นกล้วย อุตส่าห์ตัดต้นกล้วยมาลอกกาบหาแก่น ก็ไม่มีวันได้พบแก่นจากต้นกล้วย สังขารก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสังขารประเภทไหนๆ ก็หาแก่นสารไม่ได้ มีแต่ความว่างเปล่า วิญญาณเหมือนนักมายากล นักเล่นกลแสดงมายากลให้คนดู เมื่อดูให้ดีก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นจริง วิญญาณก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณประเภทไหน ก็ล้วนแต่เป็นของว่างเปล่า เกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยไป อริยสาวกรู้เห็นอย่างนี้ จึงหายติดหมดใคร่ ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีจิตหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ เรื่อง กายอยู่ได้ด้วยอายุ ไออุ่น และวิญญาณ แล้วตรัสสรุปด้วยพระคาถาความว่า รูปเหมือนฟูมฟองน้ำ เวทนาเหมือนต่อมน้ำ สัญญาเหมือนพยับแดด สังขารเหมือนต้นกล้วย วิญญาณเหมือนมายากล ภิกษุเพ่งพิจารณาโดยแยบคาย ก็จะเห็นขันธ์ห้าเป็นของว่างเปล่า ให้ดูรูปกายที่ถูกทิ้ง เมื่อไม่มีอายุ ไออุ่น และวิญญาณ ก็นอนเป็นเหยื่อของสัตว์ ขันธ์ห้าเป็นเพชฌฆาตประเภทหนึ่ง แก่นสารในขันธ์ห้าหามีไม่ เมื่อหวังอจุติบทหรือนิพพาน ก็ต้องละสังโยชน์ทั้งปวง ทำที่พึ่งแก่ตนให้ได้ ให้เหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะ จำต้องรีบดับไฟโดยพลัน ตามพระบาลี เมืองอโยธยาอยู่ในแคว้นโกศล มีสองพระสูตรเกิดขึ้นที่นี่คือ เพนปินทสูตร และ ทารุกขันธสูตร ที่ตั้งของอโยธยาตามพระบาลี ว่าอยู่บนฝั่งแม่น้ำคงคา แต่ในหลายคัมภีร์ทางสันสกฤต และในพระบาลีบางแห่งกล่าวว่า อโยธยาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสรยู แต่แม่น้ำสรยูก็เป็นสาขาของแม่น้ำคงคานั่นเอง อรรถกถากล่าวว่า ชาวอโยธยาสร้างวัดถวายพระพุทธองค์ที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งแม่น้ำคงคาณจุดนั้นไหลวน จบ เพนปินทสูตร โคมยปิณฑสูตร เรื่อง ถามหาขันธ์ยั่งยืนไม่มีการเปลี่ยนแปลง ณ เมืองสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามพระพุทธองค์ว่า มีบ้างหรือไม่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เที่ยงยั่งยืนเป็นนิรันดร์ ไม่มีการแปรปรวน อยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ไม่มีเลย ทรงหยิบก้อนโคมัยหรือขี้วัวเล็กๆก้อนหนึ่งขึ้นมา พร้อมกับตรัสว่า ไม่มีอัตภาพใดแม้สักเท่านี้ ที่เที่ยงยั่งยืนเป็นนิรันดร์ ภิกษุ หากว่า จักมีอัตภาพที่เกิดมาสักเท่านี้เป็นของเที่ยง ยั่งยืนเป็นนิรันดร์ ไม่มีการแปรปรวนแล้วไซ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบก็มีไม่ได้ แต่เพราะเหตุที่ไม่มีอัตภาพดังกล่าวนี้เลย การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ จึงมีได้ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงเล่าถึงอดีตชาติอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์เอง เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินครองราชธานีชื่อกุสาวดี ในพระชาติครั้งนั้นทรงพรั่งพร้อมด้วยมหาสมบัติเลิศหรูเหลือคณานับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็เป็นเพียงสังขารที่ล่วงลับดับสูญไปหมดแล้ว ควรที่จะหายติดหมดใคร่หลุดพ้นไปจากสังขารทั้งปวง จบ โคมยปิณฑสูตร นขสิกขาสูตร ณ เมืองสาวัตถี พระสูตรนี้มีในเหมือนในโคมยปิณฑสูตร ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามว่า มีบ้างหรือไม่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เที่ยงยั่งยืนเป็นนิรันดร์ ครั้งนี้ทรงใช้ปลายพระนักขาหรือปลายเล็บ ช้อนฝุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วตรัสว่า ไม่มีเลย แม้เท่าขี้เล็บ สามุทธกสูตร ณ เมืองสาวัตถี กล่าวถึงภิกษุอีกรูปหนึ่ง ทูลถามเหมือนในโคมยปิณฑสูตร มีพระดำรัสตอบเหมือนกัน จบ นขสิกขาสูตร ปัทมคัตทูลสูตร เรื่อง ปุถุชนเหมือนสุนัขถูกล่ามเชือก ณ วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า สังสาระหรือการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ไม่มีใครตามรู้เงื่อนต้นเงื่อนปลายได้ ปลายแรกสุด ไม่ปรากฏสำหรับเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องขวางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ เวียนตายเวียนเกิดอยู่ ทรงเปรียบเทียบว่า น้ำในมหาสมุทรมีวันเหือดแห้งได้ ภูเขาสิเนรุราชมีวันถูกไฟเผาละลายหมดสิ้นได้ แผ่นดินใหญ่ มีวันลบหายไปได้ เพราะไฟประไลลาน ส่วนเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องขวางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ เวียนเกิดเวียนตายอยู่ กระทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้เลย ภิกษุทั้งหลาย สุนัขที่เขาล่ามเชือกไว้กับเสาอย่างแน่นเหนียว ย่อมวิ่งวนอยู่กับหลักเสานั่นเอง ฉันใด ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เห็นคล้อยรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นอัตตา เขาก็ย่อมเล่นวนอยู่กับรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อเขาเล่นวนอยู่อย่างนั้น ก็จะไม่พ้นจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จะไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่า เขาจะไม่พ้นไปจากทุกข์ สำหรับอริยสาวก พระพุทธองค์ตรัสถึงโดยในตรงกันข้าม จบ ปัทมคัตทูลสูตร ทุติยคัตทูลสูตร เรื่อง จิตมีความวิจิตรยิ่งกว่าจิตรกรรม ณ วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า ปลายแรกสุดของสังสาระ ย่อมไม่ปรากฏให้เห็น สำหรับเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องขวางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ เวียนตายเวียนเกิดอยู่ ไม่ต่างอะไรกับสุนัขที่เขาล่ามไว้กับหลักเสา เมื่อจะวิ่งมันก็วิ่งวนอยู่กับหลักเสา จะยืนจะนอน ก็ยืนนอนอยู่กับหลักเสานั่นเอง ปุถุชนก็เหมือนกัน ย่อมเห็นคล้อยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ไม่ว่าจะเดินจะยืนจะนั่ง เขาก็เดินยืนนั่งอยู่ชิดกับอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุฉะนี้แล เธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองเพราะราคะโทสะโมหะ มานานแสนนานแล้ว แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองก็เพราะจิตเศร้าหมอง ผ่องแผ้วก็เพราะจิตผ่องแผ้ว เธอทั้งหลายเห็นไหม จิตที่ได้ชื่อว่าจรณะหรือจิตรกรรม เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าได้เห็นแล้ว จึงตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย จรณจิตหรือจิตรกรรมนั้น ก็จิตนั่นแหละคิดขึ้น จิตนั่นแหละมีความวิจิตรกว่าจรณจิตเสียอีก เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลาย พึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองเพราะราคะโทสะโมหะมานานแสนนานแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นสัตว์อื่นสักจำพวก ที่จะวิจิตรมีความหลากหลาย เหมือนสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เลย สัตว์เดรัจฉานเหล่านี้วิจิตรก็เพราะจิตนั่นเอง แต่จิต ก็ยังวิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายควรพิจารณาว่า จิตนี้เศร้าหมองเพราะราคะโทสะ โมหะมานานแสนนานแล้ว ทรงเปรียบเทียบว่า ปุถุชนเหมือนช่างย้อมช่างเขียนที่เขียนรูปสตรีบุรุษลงบนแผ่นกระดาน หรือฝาผนัง หรือแผ่นผ้าขาวสะอาด สิ่งที่เขาจะให้เกิดขึ้นก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ความวิจิตรของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้น หมายถึงความหลากหลายในเรื่องรูปพรรณสันฐานและกำเนิดต่างๆ ซึ่งล้วนแต่เกิดจากกรรม และกรรมนั่นเองคือการปรุงแต่งของจิต เพราะฉะนั้นจิตนั่นเองมีความวิจิตรยิ่งกว่าสิ่งที่วิจิตรทั้งหลาย จบ ทุติยคัตถุลสูตร นาวาสูตร เรื่อง อาสวะหลุดพ้นได้ด้วยการอบรมจิตเนืองๆ ณ เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายนั้น มีได้สำหรับผู้รู้อยู่เห็นอยู่ คือรู้เห็นว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นอย่างนี้ เกิดขึ้นเพราะเหตุอย่างนี้ ดับสิ้นไปอย่างนี้ ตรัสว่า เมื่อภิกษุไม่หมั่นประกอบความเพียรในการฝึกอบรมจิต ถึงจะปรารถนาให้จิตหลุดพ้นจากอาสวะ จิตของเธอก็หาหลุดพ้นจากอาสวะได้ไม่ การฝึกอบรมจิตหรือภาวนานั้น หมายถึงฝึกอบรมจิตในสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย เหมือนไข่ไก่8 ฟองก็ตาม10 ฟองก็ตาม12 ฟองก็ตาม ที่แม่ไก่ไม่นอนทับ ไม่กก ไม่ฟัก ถึงแม้แม่ไก่จะมีความปรารถนาว่า ขอให้ลูกเราใช้ปลายเล็บหรือจะงอยปาก ทำลายเปลือกไข่ออกมาอย่างปลอดภัยเถิด แต่ลูกไก่จะใช้ปลายเล็บหรือจะงอยปากทำลายเปลือกไข่ออกมาได้ก็หาไม่ เพราะฟองไข่ของแม่ไก่เหล่านั้น แม่ไก่ไม่ได้นอนทับ ไม่ได้กก ไม่ได้ฟักเลย เรื่อง อุปมาให้เห็นความสิ้นไปของอาสวะ ทรงอุปมาให้เห็นความสิ้นไปของอาสวะว่า ภิกษุทั้งหลาย รอยนิ้วมือหรือรอยหัวแม่มือของช่างไม้ ย่อมปรากฏที่ด้ามมีดให้เห็น แต่ช่างไม้นั้นก็หารู้ไม่ว่า วันนี้ด้ามมีดของเราสึกไปเท่านี้ วานนี้สึกไปเท่านี้ วานซืนสึกไปเท่านี้ รู้แต่เพียงว่า ด้ามมีดนั้นสึกและสึกอยู่เรื่อยๆฉันใด ภิกษุหมั่นประกอบความเพียรในการฝึกอบรมจิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้จะไม่รู้ว่า วันนี้อาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้ วานซืนสิ้นไปเท่านี้ก็จริง แต่เธอก็รู้ว่า อาสวะทั้งหลายของเธอสิ้นไปและสิ้นไปอยู่เรื่อยๆ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทรที่เขาผูกด้วยหวาย แช่อยู่ในน้ำ6 เดือนในฤดูหนาว พอลากขึ้นบก หวายที่ถูกลมพัด ถูกแดดเผา ถูกฝนพร่างพรม ก็จะเปื่อยผุไปโดยไม่ยาก ฉันใด ภิกษุหมั่นประกอบความเพียรในการฝึกอบรมจิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน สังโยชน์กิเลสผูกมัดจิต ก็จะเสื่อมสิ้นไปโดยไม่ยากเลย จบ นาวาสูตร สัญญาสูตร เรื่อง วิธีเจริญอนิจจสัญญา ณ เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ตรัสเรื่องการเจริญอนิจจสัญญาให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า อนิจจสัญญา ความกำหนดหมายในความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า ที่ภิกษุเจริญแล้วทำให้มากแล้ว สามารถครอบงำกามราคะ ความใคร่ในกาม รูปราคะ ความใคร่ในรูป ภวราคะ ความใคร่ในภพ และอวิชชาได้หมดสิ้น และช่วยถอนอัสมิมานะ การถือเราถือเขาได้หมดสิ้น ทรงเปรียบอนิจจสัญญาว่า เหมือนไถที่ไถดะเอารากไม้น้อยไม้ใหญ่ ไม่ให้หลงเหลือ เหมือนการใช้เคียวเกี่ยวหญ้ามุงกระต่ายขึ้นฟาดสลัดทิ้ง เหมือนการยิงขั้วมะม่วงขาด มะม่วงที่ติดอยู่กับขั้ว ก็จะร่วงหล่นสิ้น เหมือนจันทัน ที่ชี้ขึ้นไปรวมอยู่ที่ยอดกูตาคาร เหมือนกลิ่นกะลำพัก ที่เป็นยอดของกลิ่นที่เกิดจากรากทั้งหลาย เหมือนกลิ่นจันแดง อันเป็นยอดของกลิ่นที่เกิดจากแก่นทั้งหลาย เหมือนดอกมะลิ ซึ่งเป็นยอดของดอกไม้หอมทั้งหลาย เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้เป็นเลิศเหนือหมู่เจ้าประเทศราชทั้งหลาย เหมือนดวงจันทร์ที่สุกสว่างกว่าหมู่ดาวทั่วฟ้า เหมือนอาทิตย์อุทัยในฤดูศาสตร์ที่ปราศจากเมฆหมอกบดบัง แล้วตรัสสอนวิธีเจริญอนิจจสัญญาว่า ภิกษุทั้งหลาย อนิจจสัญญาที่ภิกษุเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงจะครอบงำกามราคะ ถอนอัสมิมานะได้หมดสิ้น วิธีการก็คือ ให้กำหนดหมายในความไม่เที่ยงว่า รูปคืออย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปคืออย่างนี้ ความดับแห่งรูปคืออย่างนี้ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณก็เหมือนกัน ความเป็นเลิศของอนิจจสัญญา หมายถึงเป็นเลิศในการนำไปสู่การบรรลุโลกุตตรธรรม ไม่ใช่ว่า อนิจจสัญญาเป็นโลกุตตรธรรมอันเลิศ จบ ปุปผวรรค10พระสูตร ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาส จบบริบูรณ์